ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูนะครับช่องทาง YouTube นะครับ2ช่องนะครับ ก็คือช่อง M Property กับ M Property หัวใจสีชมพูนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน TikTok นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม M กันตโชคนะครับ ในส่วนของ การผลิต สื่อ นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นประโยชน์เพื่อสาธารณะนะครับ วันนี้ก็จะ เป็นส่วนที่เสริมในส่วนของประวัติศาสตร์ของการจัดสรรที่ดินนะครับ โดยการจัดสรรที่ดินมีมาตั้งแต่ สมัย รัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นต้นมานะครับเนื่องจาก ส่วนนั้นนะครับเราต้องเร่งในการพัฒนาประเทศนะครับเพื่อ ให้พ้นจากการล่าอาณานิคมของชาวต่างชาตินะครับ ให้พ้นจากการถูกกลืนชาตินะครับไม่ให้เป็นเหมือนกับ พม่านะครับ หรือลาวหรือประเทศที่อยู่ภูมิภาครอบด้านเรานะครับที่ ชาติตะวันตกนะครับก็อาศัยความด้อยอารยธรรมนะครับเพื่อจะเข้ามากลืนกินนะครับ พื้นแผ่นดินและทรัพยากรของประเทศไทยนะครับ โดยลำดับแรกนะครับก็ผ่านทาง ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งกว่าจะมาเป็นชื่อนี้นะครับก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ บางส่วนก็จะเป็นส่วนของการเคหะแห่งชาตินะครับซึ่ง กว่าจะมาถึงในทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของก่อนที่จะมี ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่286นะครับซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่24พฤศจิกายน2515นะครับ การจัดสรรที่ดินนะครับโดย เอกชนครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นนะครับเมื่อปี 2510 นะครับ โดยบริษัท ข้ามชาตินะครับสัญชาติอเมริกัน2รายนะครับที่ร่วมกันนะครับในการพัฒนาเป็นการจัดสรรที่ดินครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่ซอยร่วมมิตรนะครับ อ่อนนุช นี่เองนะครับ ในลักษณะสมัยนั้นนะครับตั้งแต่ปี 2510 ขึ้นมานะครับก็มีการบูมเกิดขึ้นนะครับของที่ดิน ต่างๆนะครับ แต่ ด้วย กฎเกณฑ์ที่ไม่มีความชัดเจนในสมัยนั้นนะครับ จึง มีประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่286นะครับเมื่อปี 2515 และบังคับใช้เมื่อต้นปี 2516 นะครับเพื่อ เป็นการกำหนดนะครับในส่วนของการจัดสรรที่ดินนะครับ ขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับ แต่ ต่อมาก็เกิดมีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ การไม่ดูแลระบบสาธารณูปโภคนะครับ บางส่วน ก่อน 2515 ก็คือเป็นการ เช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อแต่ไม่ได้ที่ดิน นะครับ จึงเป็นที่มาของการออกประกาศ คณะปฏิวัติฉบับนี้นะครับ ส่วนต่อมาเมื่อมีการประกาศใช้ ฉบับนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการเป็นเจ้าภาพในการดูแลระบบสาธารณูปโภคนะครับ ซึ่งตามข้อ 30 นะครับ ของประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 286 เนี่ย ก็ บัญญัติว่าทางผู้จัดสรรที่ดินก็สามารถพ้นภาระได้โดยอุทิศที่ดินให้กับทางราชการหน่วยงาน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้อุทิศนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าเนื่องจากมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ กับพื้นที่ที่เป็นสาธารณูปโภคนะครับ ในโครงการจัดสรร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสร้างตลาด หรือการแสวงหา ประโยชน์นะครับ ในพื้นที่สาธารณูปโภค ซึ่งถามว่าเป็นการเอาเปรียบผู้ซื้อนะครับ ในฐานะผู้บริโภคนะครับ จนเป็นที่มานะครับของพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินในปี 2543 นะครับ เพื่อกำหนด ตัวผู้รับผิดชอบนะครับ ในการดูแลระบบสาธารณูปโภค กำหนดความชัดเจนของบริการสาธารณะนะครับ และ สาธารณูปโภค ว่าเป็นประเภทใดบ้างนะครับ ต่อมาก็มีปัญหาอีกนะครับ ในส่วนของหลังจากเป็น นิติบุคคลแล้วนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของการ ส่งมอบ การรับโอนระบบสาธารณูปโภค รวมถึงโครงการในประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 286 เดิมนะครับ ซึ่ง มีการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับ โดยมาตรา 70 วรรค 4 นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ มีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจนที่จะให้เจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ไปสลักสลังโฉนดที่เป็นสาธารณูปโภคนะครับ ให้เป็นของนิติบุคคล จึงมีการแก้ไขกฎหมายนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับ ฉบับที่ 2 ในปี 2558 นะครับ ก็ในสมัยนั้น ทางผมก็ได้มีการ ดำเนินการจัดตั้งนิติบุคคลแล้วครับ ของเครือ แบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไปแล้ว แถว ศาลายาบางภาษีนะครับ ดังนั้น กระบวนการของการจัดตั้งนิติบุคคลในสมัยปี 2558 ผมจึงจัดตั้งนิติบุคคลตาม พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่ 1 นะครับ ดังนั้นและต่อมานะครับก็จะมีหนังสือนะครับทำความเข้าใจในส่วนของระเบียบปฏิบัติวิธีปฏิบัตินะครับตามพระบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่2นี้นะครับมีการแก้ไข เพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับในส่วนของอย่างเช่น กรณี ผู้ค้างชำระ3เดือน6เดือนนะครับแต่เดิมนะครับใช้คำว่าค้างชำระติดต่อกัน นะครับแล้วก็ค้างชำระติดต่อกัน3เดือน6เดือน นิติบุคคลถึงจะใช้อำนาจในการระงับการให้บริการหรือไปอายัดโฉนดได้กฎหมายก็จึงมีการเปลี่ยนว่าเป็นค้างชำระตั้งแต่3เดือนหรือตั้งแต่6เดือนนะครับซึ่งคำว่าตั้งแต่ไม่จำเป็นว่าต้องค้างชำระติดต่อกันแต่รวมแล้ว ตั้งแต่3เดือนขึ้นไปหรือรวมแล้วตั้งแต่6เดือนขึ้นไปมันก็จะทำให้ นิติบุคคลมี สภาพบังคับนะครับต้องบอกว่าเป็นสภาพบังคับ ในการที่จะบริหารกิจการของตนเองนะครับในลักษณะของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายพิเศษนะครับนิติบุคคลใน ประเทศไทยมี 3-4 ประเภทนะครับนิติบุคคลเอกชนนั่นก็คือนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นก็คือ ห้างหุ้นส่วนบริษัทสมาคมมูลนิธินะครับ นิติบุคคลมหาชนก็คือนิติบุคคลที่เกิดขึ้นจากกฎหมายของรัฐอย่างเช่น ทบวงมหาวิทยาลัยนะครับองค์กรของรัฐต่างๆที่มีกฎหมายมีการตราขึ้น ให้เป็นนิติบุคคลนะครับถือว่าเป็นนิติบุคคลมหาชน นะครับถัดมาเป็นนิติบุคคลประเภทที่3นิติบุคคลตาม กฎหมายลักษณะพิเศษนะครับอย่างเช่นมีพระราชกฤษฎีกา แต่งตั้งสถาบันพัฒนา องค์กรชุมชนอันนี้ก็เป็นนิติบุคคลประเภทหนึ่งซึ่งเป็นงานทางด้านของ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีการจัดตั้ง องค์กรต่างๆในภาคประชาชนเขาเรียกว่าภาคประชาสังคมขึ้นมานะครับมาสอดรับ กับส่วนของการบริหารชุมชนในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรคอนโดด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในส่วนของ หมู่บ้านจัดสรรและอาคารชุดนะครับก็จะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเฉพาะนะครับเป็นการใช้กฎหมายมหาชนนะครับ เป็นการกระจายอำนาจจากภาครัฐนะครับลงมาให้เอกชนในฐานะนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลอาคารชุดใช้อำนาจของรัฐนะครับในการบังคับ นะครับ และบังคับให้ ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรแปลงย่อย หรือเจ้าของร่วมในอาคารชุด ต้องเป็น สมาชิกหรือเป็นเจ้าของร่วมในส่วนของนิติบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวสูงกฎหมายถึงบังคับนะครับจะไม่มีลักษณะเหมือนกับ สโมสร สหกรณ์ซึ่งเป็นการเปิดรับสมาชิกโดยความสมัครใจนะครับกฎหมายจึง เป็นลักษณะเน้นการบริหารมวลชนนะครับโดยผู้ที่ยกร่าง นะครับรวมถึง นักศึกษานะครับกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์หรือธรรมศาสตร์ก็ดีก็ได้ไปศึกษานะครับทำการวิจัย ในการจัดสรรที่ดินในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในโซนยุโรปนะครับประเทศในอเมริกาออสเตรเลียต่างๆนะครับที่มีการจัดสรรที่ดินที่ต่างประเทศนะครับมี การบังคับว่าเป็นนิติบุคคลตั้งแต่เริ่มต้นมีการบริหารจัดการนะครับซึ่ง อย่างลักษณะของต่างประเทศนะครับจะไม่มีรั้วแนวเขต ที่เป็นเหมือนของในประเทศไทยนะครับจะเป็นพุ่มไม้เตี้ยนะครับมีการบริหารจัดการโดยนิติบุคคลมีพื้นที่สีเขียวมากกว่านะครับมากกว่าการข้อกำหนดการจัดสรรที่ดินในประเทศไทย นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับทางเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับในวิชาชีพบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับที่ ได้ติดตาม คลิปวิดีโอนี้ก็ดีนะครับหรือประชาชนทั่วไปก็ดีผู้ที่กำลังจะซื้อบ้านจัดสรรกำลังจะซื้อคอนโดก็ดีหรือผู้ที่เป็นคณะกรรมการหรือเป็นเจ้าของร่วมหรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่แล้วก็ดีนะครับได้มาแลกเปลี่ยนนะครับได้ รู้จักประวัติศาสตร์นะครับในส่วนของการจัดสรรที่ดินนะครับ ส่วนนี้ก็ทางผู้จัดทำนะครับวิทยากรผู้บรรยายเองและทีมงานที่สนับสนุนข้อมูลก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ จัดทำเป็นสาระเป็น timeless นะครับ สำหรับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออนุญาตในการกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจและติดตามนะครับกับช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางผม ทีมวิทยากรนะครับและผู้สนับสนุนข้อมูลทีมงานต่างๆนะครับที่จะรังสรรค์ผลงานใน episode ถัดไปในการ ประดับความรู้นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมของเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ